สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพรรี่เคลื่อนไหวหลังโดนทักอ่อนต่อโลกออกมาประกาศเลิกแฟนแบบฟ้าผ่าอีกคนแล้วล่ะครับสำหรับคนดังในโลกออนไลน์อย่างไพรวัลย์ วรรณบุตรหรือแพรรี่เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกมาเปิดใจว่ากำลังคบกับหนุ่มรุ่นน้องอายุยังไม่ถึง 25 ปีอยู่แต่ล่าสุดก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าเลิกแล้วส่วนเหตุผลเพราะฝ่ายชายแอบนอกใจไปคุยกับผู้หญิงและผู้หญิงท่านนั้นก็ทักมาบอกจนแพรรี่ตัดสินใจเลิกโดยเรื่องนี้ก็ทำให้เจ้าตัวโดนแซะด้วยว่าอ่อนต่อโลกงานนี้แพรรี่จึงออกมาตอบกลับแล้วว่าไม่ได้อ่อนต่อโลกโดยเจ้าตัวระบุว่าดิฉันมั่นใจ 100% ว่าดิฉันฉลาดในเรื่องชีวิตคู่หรือแม้แต่เรื่องเซ็กไม่น้อยไปกว่าคนที่กล่าวหาดิฉันว่าดิฉันอ่อนต่อโลกค่ะคติของดิฉันคือถ้าจะเสียอะไรดิฉันก็จะต้องได้และถ้าดิฉันจะให้อะไรนั่นหมายถึงดิฉันเต็มใจที่จะให้เองมันเป็นเรื่องของการสะสมประโยชน์ระหว่างกันนะคะไม่ได้มีใครโง่หรือฉลาดไปกว่าใครหรอกค่ะชีวิตคู่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์แม้จะหยาบโลนที่สุดสุดท้ายต่อให้ไม่ได้ใจมันก็เคยได้การร่วมเพศที่ทั้งคู่พึงใจระหว่างกันไม่ใช่หรอกคะสำหรับดิฉันต่อให้เป็นรักแท้ชั่วนิรันดร์ดิฉันก็ไม่เชื่อว่าจะมีคู่รักคู่ไหนที่คนฝ่ายเดียวเป็นคนให้โดยที่อีกฝ่ายไม่ให้อะไรเลยไม่มีหรอกค่ะมนุษย์ต่อให้โง่ขนาดไหนมันก็ต้องเห็นแก่ประโยชน์ที่มันพึงจะได้แต่มากน้อยอาจต่างกันไปนะคะชีวิตคู่เป็นเรื่องแฟร์สำหรับดิฉันเป็นเรื่องของการได้ลองไม่ว่าจะเป็นการลองที่ถูกหรือลองที่ผิดมันก็คือการได้ลองค่ะแล้วไม่เสียหายเลยนะคะชีวิตที่เราเลือกด้วยตัวของเราเองที่จะลองอยากมีก็หาค่ะหามาแล้วได้ไม่ดีก็เลิกจบง่ายจะตายไป win-win ถึงดิฉันจะเป็นคนเปิดเผยจริงใจแต่ดิฉันเป็นคนไม่อุทิศตัวเองเพื่ออะไรที่ดิฉันเห็นว่าสูญเปล่าหรือไม่มีประโยชน์กับชีวิตอย่างแน่นอนค่ะดิฉันอ่อนต่อโลกกับเรื่องของความรักดิฉันคงนอนซึมไม่กินข้าวกินปลาคงหลงละเมอติดอยู่ในภวังค์นั่งหลอกตัวเองว่าผู้ชายยังรักดิฉันอยู่แบบนี้แบบนั้นแล้วแหละค่ะคงทิ้งการทิ้งงานแล้วไม่ทำอะไรเลยดิฉันไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะการหาคู่ชีวิตสำหรับดิฉันก็ไม่ต่างจากการเลือกเครื่องประดับเพราะต่อให้ดิฉันหลงรักเครื่องประดับชิ้นนั้นมากแค่ไหนแต่สุดท้ายถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่และไม่ดีพอสำหรับตัวเองดิฉันก็พร้อมที่จะโยนทิ้งหรือไม่ก็ขายคืนทันทีค่ะความซื่อสัตย์จริงใจไม่ควรมีนิยามเท่ากับการอ่อนต่อโลกนะคะสำหรับดิฉันมันคือความหนักแน่นและความให้เกียรติตัวเองรวมถึงคนที่เรามีใจให้เขาด้วยรักก็คือรักและรักแล้วก็ต้องสุดใจไปเลยไม่มีเผื่อไม่มีเหลือถ้าไม่รักก็คือไม่รักค่ะไม่มีครึ่งครึ่งกลางกลางหัวใจเป็นของเรานะคะให้ได้ก็เอาคืนได้ความรู้สึกดีๆก็เหมือนกันมันไม่เคยพังหรือไม่เคยบุบสลายเพียงเพราะเราเคยมอบให้ใครคนหนึ่งหรอกค่ะดิฉันไม่ใช่คนเพ้อเจ้อถ้าดิฉันให้ใจใครไปแล้วเขาไม่รักษาไม่อยากได้ดิฉันก็แค่เก็บคืนเท่านั้นเองคนรักอาจกลายเป็นคนเคยรักก็ได้นะคะคนเคยรู้จักอาจกลายเป็นคนที่เราไม่อยากรู้จักอีกแบบนี้ก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนบทบาทให้กับคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราได้เสมอค่ะอย่าไปคิดว่าชีวิตเรามันจะแตกสลายหรือจบสิ้นเพราะคนคนเดียวเสียใจค่ะดิฉันไม่เคยมองแบบนั้นสำหรับดิฉันถึงสุดท้ายความดีจะไม่ใช่สิ่งตอบแทนของความรักก็ช่างแม่มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องกลายเป็นคนเฮเพราะเราบังเอิญได้เจอกับคนเฮนะคะเราต้องไม่ส่งต่อความเจ็บปวดเพียงเพราะเราเคยได้รับความเจ็บปวดดิฉันไม่รู้สึกว่าดิฉันเสียอะไรจากเหตุการณ์รักคุดตุ๊ดโดนหลอกในครั้งนี้เลยค่ะใครเป็นคนเริ่มคนนั้นก็ต้องเป็นคนจบและใครทำอะไรนั้นต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ดิฉันไม่ผิดค่ะดังนั้นดิฉันจึงไม่จำเป็นต้องมานั่งโศกเศร้าโศกาอะไรหนึ่งวันมากพอสำหรับดิฉันที่จะจัดการและเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองให้กลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิมค่ะที่สุดท้ายดิฉันมั่นใจว่าดิฉันไม่ได้ไปยืมใจใครไปคบกับผู้ชายคนนี้นะคะและไม่ได้กู้เงินใครไปเปนางด้วยใจก็ใจดิฉันเงินก็เงินดิฉันถ้าดิฉันไม่รู้สึกว่าดิฉันเสียใครก็ไม่ควรมารู้สึกแทนดิฉันนะคะปล.การเจนต่อโลกอาจไม่ได้หมายถึงการมีชีวิตที่สมหวังดั่งใจกับทุกอย่างนะคะไม่ได้หมายถึงชีวิตที่มากด้วยประสบการณ์ขณะที่คนคนนั้นจะไม่เจอกับผิดหวังอกหักรักคุดหรือโดนหลอกอะไรเลยต่อให้เจนโลกแค่ไหนก็เจอได้ค่ะในทางกลับกันการเจนโลกสำหรับดิฉันมันหมายถึงการมีชีวิตอยู่ได้การเรียนรู้เข้าใจและไปต่อการประคองตัวเองและการแก้ปัญหาไม่ว่าคนคนนั้นจะกำลังเจอกับเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามแบบนี้ต่างหากค่ะที่เรียกว่าไม่อ่อนต่อโลกงานนี้เรียกว่าเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวตอบกลับเลยว่าไม่ได้อ่อนต่อโลกเอาเป็นว่ายังไงก็ส่งกำลังใจให้กับแพรรี่ด้วยแล้วกันนะครับเดินหน้าสวยๆเชิดๆหาคนที่รักจริงดีกว่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ